สวัสดีค่ะ มาพบกับ JK โนนะคะ ในวันนี้ JK โนมานำเสนอที่ดินจัดสรรแบ่งล็อกนะคะ ทุกท่านแบ่งขายค่ะทำเลอยู่ใกล้กับศูนย์ราชการจังหวัดปราจีนบุรีเลยนะคะ อยู่ในตำบลไม้เค็ดอำเภอเมือง จังหวัดปราจีนบุรีค่ะ ที่สูงพร้อมสร้างบ้านได้เลยนะคะ เดิมแล้วเป็นที่สวนค่ะ ดินดีมากเลยนะคะ สามารถทำบ้านสวนได้สบายเลยค่ะทุกท่านดินดีนะคะ บางแปลงมีทุเรียนรองกองด้วยค่ะ มีประปาส่วนภูมิภาค มีไฟฟ้าครบทุกแปลงค่ะ ที่ดินอยู่ติดถนนลาดยางกว้าง 8 เมตรนะคะ เป็นถนนคอนกรีตกว้าง 6 เมตรนะคะ อยู่ในซอยร่วมใจห่างจากถนน 4 เลนสาย 319 ประมาณ 200 เมตร ที่ดินโฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้เลยค่ะ เนื้อที่เริ่มต้นที่ 100 ตารางวาถึง 300 ตารางวานะคะ แต่ละแปลงเนื้อที่ไม่เท่ากันค่ะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 500,000 บาทนะคะ สนใจติดต่อสอบถามเพิ่มเติมติดต่อได้ตามเบอร์โทรใต้คลิป นี่เป็นผังแปลงนะคะ ทุกท่านทางสาธารณประโยชน์อยู่ตรงกลางนะคะ กว้าง 6 เมตร ด้านหน้าแปลงนี้เป็นถนนลาดยางนะคะ ราคาแต่ละแปลงตามนี้เลยนะคะทุกท่าน สนใจติดต่อสอบถามและนัดชมพื้นที่ติดต่อผู้ขายโดยตรงตามเบอร์โทรศัพท์ใต้คลิป มีเบอร์โทรของเจ้าของที่ดินด้วยนะคะ ซึ่ง JK โนใส่ทั้งหมดนี้ไว้ให้ใต้คลิปนี้เลยค่ะ สนใจเน้นติดต่อกันโดยตรงและไปชมพื้นที่ด้วยตนเองนะคะสำหรับวันนี้ JK โนลาไปก่อน สวัสดีค่ะ